สาม วิธีเก่งศัพท์ฝรั่งเศสใน สามสิบ วัน วิธีที่ หนึ่ง ฝึกจาก Duolingo ในแอปนี้คุณสามารถเรียนได้ตั้งแต่ระดับ เอ หนึ่ง ถึง บี สอง และสามารถฝึกได้ทั้ง สี่ ทักษะก็คือการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน วิธีการจำคำศัพท์ได้ดีก็คือการเจอมันบ่อยๆ ใช้มันบ่อยๆ จนมันสามารถจำได้เองโดยไม่ต้องท่องจำ ซึ่งแอป Duolingo นี้ตอบโจทย์มากๆ คุณสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store หรือว่า Google Play ก็ได้ ซึ่งมีทั้งแบบเรียนฟรีแล้วก็เสียเงิน ถ้าเรียนแบบเสียเงินคุณสามารถเรียนภาษาอื่นๆได้อีกด้วยนะ วิธีที่ สอง ฝึกจากช่อง YouTube ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้เยอะมาก ช่องโปรดของยาก็คือ Easy French โดยช่องของเขาเนี่ยจะเน้นการสัมภาษณ์ชาวฝรั่งเศสที่เมืองปารีส ในหัวข้อที่ง่ายๆ และเป็นหัวข้อที่เรามีโอกาสได้เจอในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเราสามารถเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตจริงได้ โดยเฉพาะคำแสลงหรือว่าประโยคที่เขาใช้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันของคนฝรั่งเศส ซึ่งในช่องนี้ยังสามารถช่วยพัฒนาในการฟังของเราได้อีกด้วย สาม ฝึกจากหนังสือเก่งศัพท์ฝรั่งเศส สามพัน คำใน สามสิบ วัน เหมาะสำหรับคนที่อยากเก่งคำศัพท์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อยากมีคนวางแผนการเรียนให้ ข้อดีของหนังสือเล่มนี้ก็คือ เขาแบ่งให้เลยว่าแต่ละวันต้องเรียนอะไรบ้าง คำศัพท์ในเล่มก็จำค่อนข้างง่าย เพราะเขาแบ่งคำศัพท์เป็นหมวดหมู่มาให้แล้ว และไม่ต้องกลัวออกเสียงไม่ถูก เพราะเขามีคำอ่านภาษาไทยมาให้ด้วย ราคาเล่มละ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งหนังสือได้ที่ ไลน์ แอท วาย ดอท เอส ดอท อะคาเดมี่ ได้เลย